สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ อยู่กับผมหนึ่งกรีรพันธ์ครับ วันนี้จะพาไปดูวัดร้าง ที่ปทุมธานีเนี่ยนะฮะเข้าทางเดียวกับวัด ชินวรารามวรวิหารครับ เนี่ยเข้าไปเลยตรงนี้เข้าไป ร้างมาเป็น โอ้นานครับ วัดนี้เก่าแก่เป็นร้อยร้อยปี แต่ว่ากรมศิลปากรได้มาขุดค้นแล้วฮะ ทำการขุดค้นแล้ว แล้วก็มีบันทึกอะไรไว้ ใน Google Search ดูก็จะเจอฮะ ชื่อนี้ชื่อวัดว่า วัดจิตวงศ์ครับ เป็นวัดอารางครับผม เข้าไปดูกันครับ ถึงแล้วครับ ติดกับวัด เมื่อกี้เนี่ยครับ แต่ว่าผมเดี๋ยวหาที่ทางจอดก่อน วัดนี้เป็นวัดอารางฮะ จะจอดรถตรงไหน ติดถนนในซอยเล็กๆนี่ฮะ เดี๋ยวผมจอดรถก่อนครับ เป็นโบราณสถานครับ วัดเจตวงศ์แต่ว่าวัดจิตวงศ์นี่แหละฮะ บูรณะล่าสุดก็ปีสามศูนย์ครับ นี่ อยู่ในชุมชนครับ
จะรักจะชอบใคร ก็ไม่ต้องพูดมาก เข้าใจ
รอบๆด้วยชุมชนครับที่นี่ พระพุทธรูปเป็นปรางมารวิชัยฮะ อยู่บนฐานสุชีก็ หลุดล่อนเยอะแหละครับ ดูฮะ สวยงามมากๆครับ นี่ก็เริ่มปูนกระเทาะอีกแล้วครับ เพราะความชื้น เนี่ย ฝาผนังด้านหลังก็เหลือด้านเดียวครับเนี่ยตรงนี้ หลังพระประธาน อยากเพื่อนๆมาชมครับที่นี่ อยู่ไม่ไกลเลย ใกล้ๆวัดน้ำวนนี่แหละ
เที่ยวให้เต็มเต็มทน save location ไว้เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ พร้อมรถคันใหญ่
มาเที่ยวกันนะครับที่ปทุมธานีก็มีวัดร้างครับ วัดจิตวงศ์ครับ นี่ฮะอยู่ในชุมชนเลย ตรงนี้ มีภาพเขียน ให้เราได้ชมด้วยครับ โอเคครับเพื่อนๆทำงานกับเที่ยว เรื่องเดียวกันครับ บ๊ายบาย